นะครับ ซิมอีสานนะครับที่เราได้ล้อขึ้นมาให้คล้ายกับตัวเก่ามากที่สุดนะครับ
ปริตวานเมตังสเมตาภะทันตาอวิกิตจิตาปริตังภะนันตุ
เรียนนายณัฐพล จรัสรพีพงษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2จังหวัดสุรินทร์ ประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายเพียรพันธ์สุภาวีตำแหน่ง ในนามคณะกรรมการจัดงานข้าราชการกระผมขออนุญาตนำเรียนประวัติอุโบสถไม้วัดประทุมธรรมชาติ เพื่อทราบพอสังเกตดังนี้อุโบสถวัดประทุมธรรมชาติ สิมไม้หลังนี้ตั้งอยู่หมู่ที่ 1บ้านแกใหญ่ ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2560 สร้างโดยพระครูธรรมทัตพิมล วงเล็บหลวงปู่ทุน ธรรมปัญโย อดีตเจ้าอาวาสอดีตเจ้าคณะแขวง เหนือ ถึงท่าตูม และเสร็จในการผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2462 กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนและกำหนดเขตที่ดิน โบราณสถานโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม 119 ตอนพิเศษ 117 นหน้า 9 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2445 พื้นที่โบราณสถานประมาณ 4 ไร่ 46 ตารางวา เป็นสถาปัตยกรรมพื้นบ้านสร้างด้วยไม้ขนาด 5 ช่วงเสา
ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีก็คือท่านสสณัฐพล จารุพีพงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเกิดสุรินทร์เขตเลือกตั้งที่2นะครับเป็นเขตเลือกตั้ง ของ ชุมชนของเราแห่งนี้นะครับแล้วก็โรงทานด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆซึ่งก็มี ท่านได้นะครับมีจิต นะครับอันเมตตา ประกอบด้วย นายณัฐพล จารุพีพงศ์สสเขต2สุรินทร์2ครับท่านผู้ในการชุติมาจันเทศนะครับ กรมศิลปากรเขต10จังหวัด
กราบนมัสการ พระครู ปริยัติกิจดำรง พระอาจารย์สมหวัง รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ เจ้าอาวาสวัดกลางสุรินทร์ พระครูประธรรมสังฆการ เจ้าคณะอำเภอเมือง พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป
พนมมือด้วยครับ พนมมือด้วยครับ พระสงฆ์ก็จะสวดเจริญชัยมงคลยคาถา ประโคมฆ้องชัย เพื่อความเป็นสิริมงคล พนมมือครับ แล้วก็อธิษฐานส่งกระแสจิต ข้างบนนั้นก็เป็นช่างที่คอยดูแลในส่วนบนหลังคา และก็นางวราพร ภูลใน
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใส ใส่ใจเพื่อ